ทำไรนี่มันก็ก็อยากจะรวยอะ
อ๋อทีแรกเดินทำผิดนะไปทีแรกลุงลินทำไร่อะไรไร่ข้าวโพดไง
ทำ ไร่ข้าวโพดไร่มันทำ
อืม
ยี่สิบสามสิบไร่ของตัวเองมั่งเช่าเขามั่ง ที่แล้วหักต้นทุนแล้วมันไม่เหลือ
ไม่เหลือเลยไง
ค่าแรงยังไม่มี
ถึงหันมาเลี้ยงควายนี่ไง
เออให้มันเลี้ยงควาย
<laughs>
ก็มาปลูกกล้วยได้หน่อยอย่างเงี้ยแต่แบบว่า
อืมอืมกล้วยได้ทุกอาทิตย์เหมือนกันนี่
เรายังไม่ค่อย เออเรายังไม่มีเวลามากก็เอาแค่พอเพียง
อืม
เดี๋ยวเรียกเราทยอยปลูกไปทีน้อยเออเออ
ค่อยทยอยทยอยของเนี้ยเราไปเลี้ยงไม่ได้เพราะเรากัน ก็ถึงมาทำช่องเนี่ยให้เกษตรกรเขาเรียนรู้ประสบการณ์ที่แท้จริงอะ
เป็น ตอนนี้ก็เรา ใช้แต่กำลังเราเองทำไปที่เล็กที่น้อยเราก็ไม่ได้จ้างอะไรเขา
อืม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  มาถูกทางแล้วลุงลิ้น
ทีแล้วถ้าเราไปจ้างเขา เงินนี้จ้างเขาเราก็มาซื้อ อะไรต่ออะไรกินเราก็เออยังเลือดได้กินถ้าจ้างแล้วเราก็ไม่มีจะกิน
อืมอืม อืม อืม
เราก็ลำบากแล้วก็เออเอาแค่พอ
อืม
พออยู่ได้
อืม
ทำไป ทีเล็กทีน้อยมันก็เตียนไปเรื่อย
อืมอืมอืม
ถ้าเราไปใช้ตัดเอาไปต้มกินทำยา
อะไร อะไร
นี่นี่
กัญชา
นี่ควายครับ
โอ้ไม่ต้องหรอก
ยา
โอ้โห โคตรมีความสุขเลยนะควายแบบนี้
เอาไปไม่ลุงจะต้มกิน
นี่กล้วยด้วยรอบๆภูเขาติดภูเขาเลย
เดี๋ยวเอาเครื่องช็อต เอ้ยเครื่องช็อต ให้ลองนะว่ามันเสียหรือไม่เสีย
เราเราต้องเจอหม้อลุง
คือหม้อแบตหม้อแบตต้องไปซื้อห้าหม้อเก้าอ่ะสามร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยห้าร้อยมีห้าร้อยโอ้ยห้าร้อยนั้นมันต้องแลกอ่ะมันต้องหม้อเก่าไปแลกโอ้ใช้ได้เป็นปี
ชีวิตแกมีความสุขจังเลย
ของไอ้ตรงน้องพระแว่นนะนะ
โอ้น้องบอกเว้น
ติดติดกับวัดอ่ะ ไอ้ร้านนั้นนะผมเอาวันนั้นเอาผมไปแลกผมใช้ปิกอัพอยู่เลยตอนนี้
อืม
คือใช้ได้เป็นปีเลย
หม้อเก่าไปแลกหม้อใหม่นะ
อ่าใช่
อืม มันอยู่มันอยู่ได้จริงนะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยอยู่ได้จริง
อยู่ได้อยู่ได้
อยู่ได้จริงเนาะ
อยู่ได้
อยู่ได้ แล้วผมเห็นแกมาเลี้ยงสามสี่รุ่นแล้วนะคนอื่นเขาเลิกทำเกษตรไปหลายอย่างนะ
มันมันถ้าใจไม่รักเรา
อืม
เราไม่มีหรอก
แต่ลุงมินแกอยู่ได้นะแกเลี้ยงแบบต้นทุนแกแกก็น่าน่าคิดนะก็คนที่ดูก็
เรา เราก็ปล่อยเลี้ยงมั่ง
อืมลองไปคิดดูนะครับว่าเกษตรในช่องเกษตรวิชาเกินเนี่ยเราอยากให้เกษตรกรเอาไปวิเคราะห์ว่าอันไหนเหมาะกับเรา อันไหนน่าจะไปปรับปรุงใช้ได้
ไม่เราว่า เงินเรามันน้อยต้นทุนเรามันน้อยอะ
อืม
ถ้าเราไปเอาข้องใหญ่แล้วมันก็เป็นหนี้เป็นสินเข้า
อืม
มันก็ไม่พอให้เขา
อืม
ถ้าอย่างนี้เราพอเราเป็นหนี้เล็กๆน้อย
อืมเอาเป็นเล็กๆเล็กๆน้อยๆอืมอันนี้ได้เงินก้อนแล้วนะแล้วแกเลี้ยงโอ้โหแบบ
ๆถ้าเราค่ายเราก็ได้เงินก้อน
คอกแบบ ที่ทำแล้วมันยังไงก็มองก็กำไรแน่นอน
นี่แค่ ถ้ามันเราเลี้ยงตัวแม่ผสมไว้ตัวผู้เราจนเราก็ปล่อยไปแล้วก็ตัวแม่ไว้ทำแม่
อ๋ออืม
ถ้าเรามีที่ไร่ช่องไร่
ถ้าวันไหนขยันหน่อยก็ปล่อยมันกินซะ
ปล่อยเราเราก็
อืม
ผูกเปนอนตำห้างกันคือ
<laughs> ผูกเปเราทำ
เออ
ใช้ชีวิตสบายไปแบบหนึ่งนะ
เออเราก็พักผ่อนไปในตัว
อืม
แบบ เราพอเพียงเราไม่ต้องไปรับจ้างใครโอ้โหรับจ้างรายวันก็จะได้แต่ละวันวันสามร้อยโอ้โห
โอ้โห แล้วแดดแรงขนาดนี้เนาะ
แดดก็ร้อน
อืม
เราไม่ถึงเวลาเขาก็ไม่ให้เราหยุด
กด อืม
ถ้าเราไม่มีไอ้ เราไม่มีความรู้จบแค่ป สี่ป หกมัน
จบพอๆกับสายยันเลยนะจบชั้นป สี่ ใช่ไหมเนี่ย
มัน มันไปทำให้ เป็นเสมียนทีละ
เป็นเกษตรกรที่ดีสุดแล้วจะทำให้ถูกหลักอะ
ไม่เราแค่ถ้าเราคิดมันเราไม่ต้องคิดมากพอเพียงนี้เราอยู่ได้
อืมถ้าพอเพียงนี่อยู่ได้ใช่ไหมครับเนี่ย
เออเราไม่ต้อง ปวดหัวหรอก
อืม
เอาเราก็
อืม
ปล่อยมันไปกินตามเรื่องตามราว
มันต้องแปลงมันนะข้าวผักข้าวปลาก็อะไรที่มันพอปลูกกินได้ก็ปลูกเนาะ
ทีนี้ก็ว่าจะปลูก
พริกบ้างอะไรบ้าง
ข้าวเนี่ยว่าจะเอากล้วยแถวห่างๆเอาแล้วก็ปลูกข้าว
อืม เออข้าวก็น่าน่าทำนะลุงลุงมิน
เออข้าวเนี่ย ก็เดี๋ยวจะให้ซิดมันไทยให้เนี่ย
อืม
ตัวมันพ้วน
ดูควายแกสุขภาพโคตรดีเลยนะแต่มองเพลินๆนะมองไม่เห็นควายเลยนะมันปักเลนนะนะมาแรกๆเอาควายอยู่ไหนวะปล่อยไปแล้วเหรอเออไม่ใช่นะอยู่นอนโอ้นอนสบายใจเฉิบเลย
มัน
แล้วก็การขายย้ายเอื้องย้ายอะไรมันสบายเดี๋ยวนี้
ชอบขี้โคลนควาย
เนี่ยมันชอบขี้โคลนแล้วก็มันย้ายเอื้องถือว่าสุขภาพดีนะการย้ายเอื้องการอะไรเนี่ยดูเคี้ยวดูนะ การย้ายเอื้องอย่างนั้นนะ
ย่อยไปในตัว
เนี่ยถือว่าถือว่าสุขภาพดี ถ้าสัตว์มีการย้ายเอื้องย้ายอะไรเพราะพวกนี้เป็นสัตว์สี่กระเพาะนะ
อืม
พอเรานอนอิ่มแล้วมันก็กลับมาย้ายเอื้องอะ ดูหน้าตาตัวนี้นี่โอ้โหอย่างกับจระเข้เลยถ้าเจอที่แม่น้ำนี่ก็วิ่งหนีเลยเนี่ยตัวเนี้ย นึกว่าจระเข้
คุก คุกขะไปหมด
<laughs> แต่สุขภาพมันดีนะ
นี่แหละมันมันแน่เกาะกำบังมันเขาเรียกเกาะกำบัง
อืม มีลดต้นทุนได้จริงเลยแน่นอน
ไม่ถ้าเราทำสะอาดเราก็ต้องกางมุ้งทำโรงเลี้ยง
อืม ไอ้อย่างนั้นมันเปลืองต้นทุนเราเราไม่ใช่ว่าเป็นเกษตรกรรายใหญ่ที่มี
ก็อ๋อต้อง
ทุนหนาที่เก็บไว้เป็นล้านๆอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว พูดถึงครับปลูกยาหมดนี้
มีกัญชาด้วย
ผมก็พอกินเบี้ย ปลูกไปริบเบียบแล้วก็เลี้ยงงอกมั่ง ไอ้เสือพอกิน พูดถึงปลูกยานี่มัน
นี่ ดูพริกแก
มันกินได้หมด
สามต้นนี่โอ้โหไม่ทันกินนะขายด้วยเลย
หน้าแล้งก็
เออเราก็ห้าเลี้ยง
เข้านู้นเลยเข้าเข้า
ระหว่างคอกแกก็ปลูกผักปลูกอะไรไว้เยอะเลย
สบายเลยเกินสบาย
รอบคอกเนี่ย
ก็นี่เข้าไปได้เนี่ยเพราะว่านี่มันต้นของโน้นไม่ตกน้ำมันไกลหน่อยอ่ะ ต้องกินทั้งบ้าน นู่นแล้วยากนี่ยาแบบนี้มันยากของ แต่ทีมที่ไหน
นี่โอ้โหของกินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ทำคอกแบบนี้
ไปให้อยู่
ขอบ โอ้พริกแก่โคตรดกเลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยใช่ไหม
เมื่อกี้ช็อตปุ๊บเราช็อตแค่
ลุงลิน
ฮะ
ลุงไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลย
บริเวณนี้
เออไม่ใส่ธรรมชาติของมัน
ไหมพริกนะ
นะ
โอ
ถ้าถ้าเมื่อกี้ช็อต
้ ไม่เป็นโรคด้วยอ่ะ
เมื่อกี้ช็อตมา ช็อต
อืม
ช็อตแค่ให้มันเข็ดนะ
เออ
เข็ดปุ๊บเอาเชือกนี่ขึ้นด้วยนะ
เออ
ขึ้นกับลวด ขึ้นไปพร้อมลวดเลยเชือกข้าวเนี่ยนะ
เออ เออ